สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้านะคะ ก็คือเจ้าคันนี้เลยค่ะ Mazda 2 Skyactiv 1.3 High Connect ปี 2019 ไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะจุดหมายของเราตลาดเจริญศรีจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าที่เลือกร้านเราเป็นหนึ่งในครอบครัวของท่านนะคะ ท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ลูกค้าได้นะคะ เกินคุ้มมากๆค่ะหนึ่งเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนเราก็ไปเซ็นสัญญาถึงที่ ส่งรถให้คุณลูกค้าถึงที่ฟรีค่าบริการ เริ่มจากฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 0%น้ำมันเต็มถัง ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีประกันภัย และที่สำคัญเลยนะคะ ลูกค้าจะได้รถยนต์คุณภาพพรีเมียมค่ะ และยังมีบริการหลังการขายด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองหรือกำลังลังเลอยู่นะคะ ทักแชทมาหาเราได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องค่ะ ทักเข้ามาเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย